โอเคครับผมจะมาแนะนำไอเทม rune พลังแฝงสกัด roam นะครับ ไอเทมชิ้นแรกนะครับผมเอาเป็น Soul Storm ครับแล้วก็ออก ตามสถานการณ์เลยนะครับสำหรับไอเทม roam นะครับ ชิ้นที่ 2 ก็รองเท้ากันสถานะครับชิ้นที่ 3 ออกเป็นเกราะสะท้อนนะครับเพราะว่า เวลาเราเข้าไป fight เนี่ย เราโดนลุมตีครับ แล้วก็สะท้อนความเสียหายกลับคืนไปครับ เมื่อเราโดน กายภาพนะครับเมื่อเราโดน damage ทางกายภาพนะเราก็จะสะท้อนเป็นเวทกลับคืนไป 15% นะครับ ก็ บางตัวนะครับ อย่างบางจังหวะเราเข้าไปปุ๊บ เราเข้าไปต่อยเราต่อยยังไม่โดน carry เลยครับเรายังไม่ทำอะไร carry ทีมตรงข้ามเลยแต่ carry ทีมตรงข้ามรุมยิงเราครับ มันยิงเราครับ carry ทีมตรงข้ามยิงเราปุ๊บแล้วทีมเราเข้าไปล้วง carry ได้เราก็อาจจะได้ assist จากเกราะสะท้อนนะครับเพราะว่า มันสะท้อนความเสียหายเป็นเวทกลับคืนไปนะก็ทำให้เราแบบ ช่วยเหลือทีมครับแล้วก็ได้ assist แล้วเราก็ได้เงินนะครับจากตรงนี้ด้วยนะครับ ชิ้นที่4นะครับผมเป็น Belt of Clarity นะครับเพราะว่า ได้เกาะเวทด้วยนิดหน่อยแล้วก็พลังชีวิตด้วยนะครับก็ ถ้าทีมตรงข้ามไม่มีเวทหนักๆนะครับถ้ามีเวทแบบหนักๆมากเลยอะไรเงี้ย เวทแบบเยอะมาก ออกเป็นทอยเลยก็ได้นะครับ แต่ผมก็จะออกประมาณนี้นะครับ ชิ้นที่3ชิ้นที่5นะครับชิ้นที่5ผมออกเป็น Shield of Loss นะครับเพราะว่าได้พลังชีวิต แล้วก็ได้เกราะด้วยนะครับ แล้วก็ลดความเร็ว การโจมตีของศัตรูและความเร็วเคลื่อนที่ศัตรูที่โจมตีแล้วด้วยนะครับก็ เอาไว้สนับสนุนทีมก็ได้นะครับเวลาเราเข้าไปวงไฟใช่ไหมเราโดนลุมกระทืบอะไรเงี้ย ศัตรูก็จะวิ่งไล่เรายากขึ้นครับเวลาเราหนี วิ่งไล่เรายากขึ้นหรืออาจจะวิ่งหนีเรายากขึ้นนะครับถ้าศัตรูโจมตีเราครับ ชิ้นที่ 6 ผมจะเป็น amulet นะครับเพราะว่าได้ ลด cooldown 10% และได้พลังชีวิต 2,000 ครับก็ถือว่าเยอะเลย สกัดนะครับสกัดถ้าพลังชีวิตเยอะ และเวทเยอะก็จะทำให้ต่อยแรงขึ้นนะครับ แต่ผมเล่นสาย roam ผมก็จะออกเป็น พลังชีวิตล้วนๆเลยผมไม่ออกเวทเลยนะครับ เอาแบบเน้นแท้งอย่างเดียวเลย แล้วก็มี skill ติดตัวนะครับ skill ติดตัวสำหรับ item นี้ก็คือ เมื่อเราไม่อยู่ในการต่อสู้จะฟื้นฟูพลังชีวิตเรา เรื่อยๆนะครับบางครั้งเรายังไม่มี ulti นะครับเราใช้ ulti ไปปุ๊บ ulti cooldown อยู่ เราก็อาจจะต้องได้พึ่ง item ชิ้นนี้ก็เป็นไปได้นะครับ พอแบบ ออกของตามนี้แล้วใช่ไหมครับ ชิ้นสุดท้ายก็อาจจะเนี่ยออกเป็นอันนี้มาก็ได้ครับออกเป็นทอยมาแทน Bell of Clarity ก็ได้ครับ เราเป็นไกอาก็ได้ครับถ้าตรงข้ามเวทศัตรูแบบไม่ได้น่ากลัวไม่ได้แรงอะไรมากเอาเป็นไกอาก็ได้ครับเพราะว่า ได้พลังชีวิตเยอะเยอะกว่าทอยครับแล้วก็ได้ความเร็วเคลื่อนที่ด้วย แต่ไม่มีลด cooldown นะแต่ถ้าทอยจะถึกกว่าครับ เอาไว้แบบรับ damage เวทนะครับ ในช่วงท้ายเกมนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ item มาในส่วนของ rune นะครับ rune ผมก็จะเอาเป็นประมาณนี้แหละครับสำหรับ rune เป็น rune ที่เน้นพลังชีวิตนะครับแล้วก็ความเร็วเคลื่อนที่ความเร็วโจมตีนะครับแล้วก็ มีลด cooldown ด้วยนิดหน่อยนะครับก็ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับมาในส่วนของพลังแฝงกันบ้างนะครับพลังแฝงครับผมเอาเป็น ผีเสื้อเลยนะครับเพราะว่า เมื่อเราโจมตีปกติไปปุ๊บ จะสามารถลดความเร็วของศัตรูลงนะครับ บางครั้งนะครับเราชาร์จหมัดใช่ไหมเราชาร์จหมัดมาปุ๊บ เรา skill หนึ่งพุ่งไปแต่หมัดเรามันยังไม่ถึงขีดไง เรายังต่อยพื้นไม่ได้ครับ เราก็จะโจมตีเป็นปกติครับก็ ผีเสื้อก็ช่วยได้ครับต่อยปกติไปปุ๊บศัตรูก็จะวิ่งช้าขึ้นใช่ไหมแล้วก็ไล่ต่อได้ครับไล่ต่อเอา skill รอ skill 2ต่อยได้ครับ ก็เอาไว้ใช้ combo กันได้ครับสำหรับการเล่นสกัดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ ไอเทม rune พลังแฝงสกัด roam นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ
โอเคครับก็สวัสดีชาว RoV ชาวที่ชอบเล่น tank เล่น support ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ครับผมจะมาเล่น สกัด โรมมิ่งนะครับ มารับชมกันนะครับว่า สกัดโรมมิ่ง มันจะ เล่นได้หรือเปล่าครับตอนนี้ครับ เห็นตรงข้ามเห็นผมกดสกัดมาเวทป่าเลยครับคิดว่า คิดว่าผมทำอะไรไม่ได้เหรอคิดว่าผมทำอะไรไม่ได้เหรอใช่ครับผมทำอะไรไม่ได้เลยครับ CC ไม่มีเลยครับผมมีแค่เติม damage ให้เท่านั้นแล้วก็ โอเคได้2แล้วก็มีพลังแฝงผีเสื้อที่ผมเอามาครับก็ ต่อยไปทำ damage ไปนิดหน่อยครับเพราะว่าไม่ได้อัพ skill 2ครับมีแค่ skill 1พุ่งไปก็ได้แค่ตีธรรมดาครับได้แค่สร้าง damage ตีไปแป๊ะแป๊ะแป๊ะแค่นั้น แต่จังหวะเมื่อกี้คงไม่ได้ยืนตีนะได้ต่อยทีเดียวก็พอแล้วครับ ถ้ายืนตีนี่ร่วง ไม่มี stun เลย ครับผมขออธิบาย skill สั้นๆนะครับ skill ติดตัวครับจะมี2อย่างครับอย่างแรกนะครับก็คือ เมื่อ Max HP เราเยอะกว่าทีมตรงข้ามนะครับเยอะกว่าศัตรูจะทำให้เราต่อยเป็น damage เป็นโบนัสพิเศษครับเป็น damage เวท นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ จะเพิ่ม Max HP เราขึ้น 10% นะครับ ออกของบวกเลือดก็จะเพิ่มขึ้น 10% อะไรเงี้ยก็ เลือดเยอะขึ้นครับ skill 2ครับ skill 2 skill 2ก็จะเป็นการชาร์จหมัดครับระหว่างชาร์จแล้วก็จะวิ่งเร็วขึ้นครับแล้วก็ เมื่อชาร์จถึงขีดจะทำการต่อยอย่างรุนแรงครับ แล้วก็จะทำการ slow ศัตรูด้วยนะทำการต่อยพื้นแล้วก็ slow ศัตรูด้วยถ้าศัตรูที่โดนนะครับ โอเคตอนนี้เอเลนดอร์สวยครับสวยครับ พุ่งเข้าไปต่อยครับเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วล่ะ โดนพลังแฝงผีเสื้อผมไปคงไม่รอดนี่ไง นี่ไงดูถูกหมัดของผมไง skill ulti นะครับ skill ulti ก็มี2แบบเหมือนกันครับเอ้ยมี2อย่างเหมือนกันครับอย่างแรกก็คือ จะเป็นการปัดศัตรูออกครับศัตรูที่อยู่ใกล้ตัวเรานะจะเป็นการผลักศัตรูออกแล้วก็ทำให้ศัตรูติด stun นะครับ ส่วนอย่างที่2นะครับ เมื่อ ulti เรา ไม่อยู่ในการ cooldown โอ้โห เรียบร้อยเลยป่ะเมื่อ ulti เราไม่อยู่ในการ cooldown เมื่อเราสังหาร creep เราจะได้ฟื้นฟู HP ขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ skill นะครับตอนนี้ผมรีบไปช่วยทีมนะผมต่อยโอ้โหพุ่งไม่โดนพุ่งไม่โดนยังไงครับ ปัดไปครับโอ้ยยังปัดโดนครับยังปัดโดนยังปัดโดนนี่ไงนี่ไงโอ้โห ดีนะยังปัดโดนถ้าปัดไม่โดน <coughs> ถ้าปัดไม่โดนนี่ทีมมาช่วยไม่ทันคือแบบ เรียบร้อยครับเรียบร้อยโอ้โหมาเวทอีกแล้ว มาเวทอีกแล้วมาเวทอีกแล้วเฮ้ยไปปิดทางนั้นดิเมดไปปิดทางนั้นดิโอ้โหเอ้ยโอ้ ต่อยไม่ทันว่ะเอาฟินิกเอาฟินิก โอ้ฟินิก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 จะตายแล้วฟินิกจะตายแล้ว ตายไหมโอ้ไม่ตายว่ะถ้าผมต่อยโดนตายนะ อีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้ mage ไม่ไปปิดมันวะ ไม่เป็นไรครับก็ถือว่า ไม่ค่อยคุ้มนะถือว่าไม่ค่อยคุ้มนะ โอ้โหไม่น่าเลย อ่ะ ตอนนี้นะครับ เลนกลางมี2นะครับ ผมก็จะเข้าไปแล้วครับ พุ่งเข้าไปต่อยเข้าไปหนึ่งทีโอ้โห ซาต้าพุ่งหนีครับพุ่งหนี ซาต้าบอกเก็บ ulti ไว้หนีดีกว่าหมัดใหญ่ขนาดนี้ เห็นแขนไหมครับเห็นแขนไหมครับแขนผมครับ แขนผมกับหัวของโตโร่ใครใหญ่กว่ากันครับดูไว้ครับ ผมต่อยทีนี่หน้าหายโตโร่หน้าหาย โอเคเลนบนโอ้โหไปแก๊งเลนบนเอาวะ เอาวะ พุ่งเอาไปต่อยเอาไปโอ้โหรอดไหมนะเฮ้ยโดนพลังแฝงกัดอู้ไม่ตายว่ะ ไฮเตะยิงโดนนัดเดียวก็ยังไม่ตายอีก อะไรเฮ้ยเฮ้ยไฮเตะไฮเตะเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เฮ้ยไฮเตะรอดวะเอาวะมาวะมาวะโตโร่หรอโตโร่หรอ มาครับมาครับมา บวกเลนกลางนี่แหละมาบวกเลนกลางมันมากลางหมดแล้วเนี่ยนี่ไงนี่ไงต่อยสองสยองขวัญไปดิ เป็นแท้งก็ยังสยองขวัญอ่ะชาร์จรอชาร์จรอเฮ้ยวิกว่ะเฮ้ยพุ่งหนีแล้วว่ะ เฮ้ยปัดเข้าไปโอ้ไม่โดนไม่เป็นไร เป็นการปัดเพื่อป้องกันตัวเองครับว่าเฮ้ยแบบอย่าเข้าผมนะอย่าเข้าผมนะเข้าผมผมกลัวอย่านะ พุ่งเข้าไป โอ้ นี่แหละครับสกัดมันก็จะแพ้พวกตัวนี้แหละพวกตัวที่มี skill แบบ หนีไปมาเนี่ย กล้าเหรอ กล้าเอามังกรเหรอกล้าเอามังกรเฮ้ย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 เอาวะเอาวะต้องอยู่ประชิดตัวไว้ครับนี่ไง เวลาเราอยู่ประชิดตัวของลิโป้มันจะ stun เราไม่ได้ครับถ้าเราอยู่ประชิดตัว แล้วก็โดน damage นะแล้วก็โดน damage อยู่ดี เอาวะเอาวะ เอาวะชาร์จมาวะ พุ่งเข้าไปต่อยเอ้ย นี่ไงนี่ไงนี่ไง เขาคิดจะวิ่งขึ้นเขาคิดจะวิ่งเข้ามาหาผมเพื่อดูดเลือดนะ ตบเข้าไปนี่ไงล่ะโตโร่เหรอโตโร่เหรอเอามาจากไหนเนี่ยเอา หายมาจากไหนเนี่ย โอ้โหผมไม่มี skill แล้วผมเลยแบบ ปัดเลยกด ulti ไปเลยไม่มี skill อะไรละอย่างน้อยถ้ามันไม่ตายก็โดน ulti ผมอะ มา ซาต้ากำลังไป บนโอ้โหบน3เหรอ มา เอ้ย เอ้ยเอาวะ เอาวะเอาวะมันกำหมัดมาเอ้ยเอ้ยอุ้ย ไหวละโอ้โหไม่ไหว ไม่ไหวจังหวะนี้ โอ้โห อยู่ไปก็คงไม่มีประโยชน์แล้วคือชาร์จหมัดไปแล้วต่อยก็ ต่อยแล้ว ulti ก็คือแบบแห้งแล้วก็คือต้องออกแล้วเปลี่ยนให้เพื่อน เติมแทนแล้วค่อยเข้าไปต่อทีหลัง เอาป้อม
Your team has destroyed a tower. Been defeated.
ขอคลิปหน่อยเพื่อนขอคลิปหน่อย สวย เอาวะเอาวะลิปโป้มาวะ ลิปโป้มาวะยังไงอ้อมอ้อมขออ้อมแป๊บ ขออ้อมแป๊บ มาเราต้องอยู่ในพุ่มครับเราต้องอยู่ในพุ่มชาร์จหมัดรอ มาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวใหญ่แล้วไงตัวใหญ่แล้วไงแขนผมดูขนาดแขนของผมไว้ ดูไว้นะ ใหญ่กว่าตัวคนอีกมั้งเนี่ย เอาซาต้ายังไงเอา อย่าอย่า อย่าอย่าอย่า อย่าบินใส่ผมอย่าบินใส่ผมดูแขนผมซะก่อน ป้อมเหรอป้อมคืออะไร ป้อมคืออะไร ฮะ ป้อมคืออะไรครับป้อมคืออะไรโอ้โหโอ้โหโดนหวดโดนหวดโอ้โหโอ้โหโอ้โหเจ็บเจ็บแรงแรง โอ้โหแรงแต่บาง เอาวะเอาวะลิปโป้มาวะไม่ถอยแล้วจังหวะนี้ไม่ถอยแล้วนี่ไง ไม่ถอยแล้ว ถอยไปก็โดนไล่อยู่ดีนะ คือสกัดมันไม่ค่อยมี skill หนีครับคือ skill หนึ่งเราจำเป็นต้องพุ่งใส่ศัตรูมากเลยนะเพราะว่า เพื่อที่เราจะได้ตีแรงขึ้นนะครับ ได้ตีแรงจาก passive แล้วก็ skill 2นะ โอ้แล้วเด้ง เอาวะกำหมัดขู่แป๊บ เฮ้ยเขามีกลัวนะเขามีกลัวนะเมื่อกี้นะผมวิ่งไปเมื่อกี้ เขามีกลัวนะ แล้วจริงผมเข้าไปเขาก็ตีดูดเลือดคืนเหมือนเดิมครับ เฮ้ยฟินิกฟินิกเมาฟินิกเลยดิเพื่อน อ๋อไม่มา เฮ้ยกันไหวไหมเนี่ย ไหวไม่ไหวก็ต้องไปแล้วครับไม่งั้นจะโดนถ่ายป้อมมา สไลด์ไปตบโอ้ย คลิปมันอยู่ห่างกัน โอ้ไม่งั้นผมกันไหวนะเนี่ยคลิปมันอยู่ห่างกันเฉยๆครับเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยฟินิกมันจะ warp มันจะ warp เดินตามครับเดินตามแล้วไปไหนไปไหน เดินไปไหนนะ เฮ้ยไปไหนแล้ววะ เฮ้ยเขาจะไปให้ป้อมฆ่าเขาจะไปให้ป้อมฆ่าโอ้เรียบร้อยโดนเอเลนดอร์ตี ถึงกับเปลี่ยนใจไม่ไปให้ป้อมฆ่าโดนเอเลนดอร์ตี ให้ป้อมฆ่ายังไงก็เอเลนดอร์ก็ได้เหมือนเดิม กลางเหรอ กลาง มา เฮ้ย เลือด มา เลือด 16,000 เกาะ 1,200 แล้ว เอ้ย เอ้ย โอ้ยรุนแรงเหลือเกิน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยเอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เมื่อกี้ 5-1 5-1 ก็ถือว่ารุมอยู่นะ โอ้รุนแรงเหลือเกิน นี่ได้ amulet ละ เอ้ยลิปโป้ ลิปโป้ยังไงลิปโป้ เฮ้ยมีคนมาปิดลิปโป้ไหมเนี่ย มันจะเดินไปเข้าหลังแล้วเปล่าวะระวังระวัง
An enemy has been defeated.
ทีมไม่มาแล้วก็ไม่ไปนะ นี่ไงนี่เอาวาร์ปไปบนละ ลิโป้เห็นหมัดของผมวาร์ปอย่างไวเลยครับคือไม่ต้องคิดอะไร หนีแป๊บ มา ต้องการปะทะร่างกายต้องการปะทะตอนนี้ร่างกายต้องการปะทะนะครับ มา ต้องมีหนึ่งศพ ต้องมีหนึ่งศพอย่างเงี้ยนะ มาต้องมีศพต้องมีศพ เอาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ยต้องมีศพละต้องมีศพละ ต้องมีแล้วมีแล้วมีแล้วเฮ้ยปัดไปปัดไป โอ้โหไม่ตายไม่ตายเอ้ยแรงแรงแรงเฮ้ยโดนยิงฟรีโดนยิงฟรี โอ้โหแรงจังวะมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตีแรงจังวะมันตีแรงจังวะ โอ้โหเรียบร้อยคิวก็ไม่ต่างอะไรจากผมหรอก พุ่งไปก็แห้งครับ มา เอายังไงล่ะต่อยเข้าไปหนึ่งทีโอ้โหแรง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 โอ้ยหายหายหายเอายังไงล่ะ ยังไงล่ะโตโร่ยังไงล่ะยังไงล่ะตัวใหญ่แล้วไงเหรอตัวใหญ่แล้วไงเหรอตัวใหญ่แล้วไงเหรอ แต่ดูแขนของเราบ้างนะว่ามันขนาดเท่าไหร่ดูบ้าง ฟินิกมาไหมฟินิกมาไหม มาไหมเอามาดิกิ้งกิ้งกิ้งมาดิ ไม่กิ้งผมก็ไม่เข้าอ่ะเข้าไปยังไงมันก็กิ้งหนีอยู่ดีมาดิมาดิมาดิปัดไปเอ้ยโอ้โห ยังไม่ทันได้ปัดก็ตายแล้วครับ โอ้โห สรุปง่ายๆสรุปสั้นๆนะสำหรับการเล่นสกัดโรมมิ่งนะครับก็ เป็นตัวที่ ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรมากนะมันไม่มี CC นะมันมีแต่ damage นะครับ การที่จะช่วยทีมหรืออะไรมันทำไม่ค่อยได้นะก็ได้แค่ ulti แหละ skill 1 skill 2ก็เป็น damage นะครับ ที่2ว่ะ โอ้โห ทำไมมาจา damage เยอะขนาดนั้น damage กับรับ damage เยอะขนาดนั้นน่ะ ยังแบกเลย ก็สกอร์ก็ประมาณนี้ครับสกอร์ ตายแค่ตัวเดียวครับถ้าเรากะจังหวะเข้าออกดีๆมันก็แบบตายยากอยู่นะการเล่น Skud item ก็ประมาณนี้นะครับ โอ้โห damage น้อยจังเลย เล่นสาย tank damage มันไม่ค่อยมีครับ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับแล้วเจอกัน